Mobeetel หก โดรนใหม่จาก Happy Model ตัวนี้นะครับ ทู in วัน ทู in วัน ยังไงนั้น คลิปนี้แหละครับที่จะมีคำตอบ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดลูกกระดิ่ง เราจะนำเจ้าตัวนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ว่ามันน่าใช้ น่าเล่นยังไงสำหรับมือใหม่ แล้วก็มือที่อยากจะเฟี้ยวฟ้าวนะครับผม ตัวนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ ตอนนี้เราอยู่จากเจ้านะครับ Happy Model Mobeetel หก นะครับผม ซึ่งเป็นโดรน หนึ่ง เอส ครับ เป็น Tiny FPV Whoop Drone ครับ ตัวนี้เหมาะมากครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าคุณซื้อ หนึ่ง ลำแต่คุณเหมือนจะได้ สอง ลำเลยทีเดียวนะฮะ มันเจ๋งมันเด็ดยังไงนะครับ วันนี้ FPVONLY จะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันเจ๋งยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับด้วยการเปิดนะครับ เปิดกล่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น FrSky นะครับ ซึ่งมี อี แอล อาร์ เอส นะครับผม FrSky FlySky นะครับผม ให้อะไรมาบ้างครับในกล่องนะครับผมที่เราเห็นนะครับให้แบตเตอรี่มา สอง ก้อนนะครับสามร้อย มิลลิแอมนะครับผม หนึ่ง เอส นะครับให้ลำนะครับเจ้า Mobeetel นะครับ หนึ่ง เอส นะครับผมตัวนี้นะครับให้กระโหลกนะครับเผื่อใครอยากจะเป็นกระโหลกนะครับติดให้เจ้าตัวคาร์บอนนะครับเฟรมนะครับที่ผมบอกไปว่าอาจจะเป็น สอง in หนึ่ง เลยนะครับเพราะว่าเขาให้เฟรมมาด้วยใครที่อยากบินตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ในนี้ยังมีพ็อปสำรองนะครับผมรวมไปถึงเจ้าสกุไลไขควงต่างๆนะครับรองแบตเตอรี่นะครับน็อตยึดต่างๆนะครับยางรัดแบตต่างๆนะครับอยู่ในนี้เลยทีเดียวนะครับ
หลังจากที่เปิดกล่องเจ้าตัวนี้แล้วนะครับผมหลังจากนี้นะครับเราจะมาดูสเปคนะครับและการใช้งานของพวกเขานะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับนี่แหละครับคือเจ้า Mobeetel หก นะครับผมซึ่งเป็น Tiny Whoop นะครับ หนึ่ง เอส นะครับมีความเบามากนะครับรวมไปถึงคาร์บอนตัวนี้ก็มีความเบานะครับใครที่บินเก่งแล้วนะครับอยากจะถอด whoop ออกแล้วก็มาเล่นแนว Racing มากขึ้นนะครับใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับบอร์ดนะครับเป็น diamond นั่นเองนะครับผมซึ่งใช้ diamond เนี่ยเปลี่ยนนะครับผมมาใส่เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มีการปริ้นนะครับผม สาม ดี นะครับปกป้องตัวนี้ไว้เพื่อเพิ่มความเบานะครับผมตรงนี้นะฮะกล้องยังเป็น RunCam อยู่นะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ใบสองเบสที่ให้มานะครับเป็นใบสองเบสนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับสำหรับเจ้าตัวนี้มีความน่าสนใจเยอะนะครับสิ่งแรกที่อยากจะบอกนะครับคือเจ้ามอเตอร์นะครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็น เอส อี ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง นะครับใช้ สองหมื่นสามพัน เค วี นะครับผมตรงนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยชัดมากอ่ะโอเคนะครับผมซึ่งคำถามคือมันเจ๋งมันเด็ดยังไงครับเพราะว่าเป็น ซี บี board นะครับผม พี ซี บี board นะครับเกี่ยวกับการลายสายนะครับไฟนะครับผมตรงนี้แหละครับที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับผมซึ่งมันจะทำให้การเก็บงานต่างๆนะครับของเจ้าตัวมอเตอร์เนี่ยดูดียิ่งขึ้นนะครับผมตรงนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบามากนะครับสำหรับเจ้า หนึ่ง เอส Whoop นะครับผมแล้วก็เป็น toothpick ได้ด้วยนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมซึ่งยังไม่มีตัวไหนที่สามารถเป็น เอ่อ two in one ได้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้แหละนะฮะเจ้า Mobeetel หก นี่แหละครับที่จะมา วิวัฒนาการในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นเฟรมนะครับผมนี้ที่ผมบอกไปนะครับเป็นเฟรม toothpick นะครับผมซึ่งสามารถ convert สลับไปมาก็คือคุณสามารถเอาไปเปลี่ยนได้เองนะครับ built in นะครับผม Open vtx นะครับสามารถอัพนะครับผมตรงนี้นะครับไปได้ถึง สี่ร้อย มิลลิวัตต์แล้วครับผมโอ้โหเมื่อก่อน สองร้อยครับตอนนี้นะครับบอร์ดตัวใหม่นะครับสามารถอัพได้ถึง สี่ร้อยนะครับซึ่งผมว่ามันมันเฟี้ยวเลยดีครับแล้วก็ low profile นะครับผมซึ่งเนี่ยนะครับจะดูนะครับ canopy วางไว้ตรงนี้นะครับมาเลยดู low profile เห็นไหมฮะดูจากใบเห็นไหมครับนี่ครับเพราะฉะนั้นการบินจะหนึบมากขึ้นนะครับเพราะเป็น canopy ที่ถูกดีไซน์ให้เป็น low profile นั่นเองนะครับแล้วก็ powerful and นะครับผม powerful ก็คือมีพลังค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็สามารถเขาเรียกติดมือมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้แหละครับมันจะทำให้การบินของคุณในเรื่องของ tiny นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปลี่ยนมี Mobula อยู่นะครับหกนะครับหรือ Moblight เจ็ดนะครับผมตัวนี้จะบินได้ได้ดีกว่านั่นเองนะครับผม มาที่สเปคของส่วนต่างๆมากนะครับสเปคแรกนะครับในเรื่องของใบนะครับเป็น Gemfan นะครับหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์นะครับสามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับผมซึ่งตรงนี้ใช้สอง blade นะครับผมถ้าใครอยากจะแรงเขาก็เปลี่ยนสาม blade เอาก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับผมส่วน อี เอส ซี on board นะครับเป็น โฟร์ in วัน นะครับ หนึ่ง เอส ห้า แอมป์ นะครับอันนี้ก็ยังคงความแรงไว้อยู่ประมาณนี้นะครับผมสามารถนะครับ continue peak ได้ถึง หก แอมป์เลยทีเดียวนะครับแบตเตอรี่ใช้ หนึ่ง เอส นะครับสามสิบนะครับที่เขาให้มาในกล่องนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็น หนึ่ง เอส นะครับผม หนึ่ง เอส สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมเป็น high volt นะครับผมใช้ปลั๊ก พี เอช ทู นะครับผม Receiver FrSky นะครับ อี แอล อาร์ เอส นะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับผมรวมไปถึง FlySky ด้วยนะครับสำหรับร้านที่เอามานะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผม Happy Model นะครับใช้ Diamond เอฟ สี่ นะครับผมแล้วก็มอเตอร์ เอส อี เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง นะครับ เค วี สองพันสาม สองหมื่นสามพัน เค วี นะครับผมโทษทีนะฮะแล้วก็ Camera เป็น Runcam Nano สาม นะครับ Built-in เอส พี ไอ Control ก็คือว่า Built-in Receiver นะครับ Inside เข้าไปนะครับผมถ้าใครเลือกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับขนาดของมันนะครับอยู่ที่ แปดสิบคูณแปดสิบคูณสามสิบ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเฟรมนะครับมีขนาด แปดสิบ คูณแปดสิบคูณสามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าน้ำเอ่อ dimension ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า นั่นเอง wheelbase นะครับโทษทีนะครับ wheelbase นะครับน้ำหนักนะครับแค่ สิบเจ็ดจุดห้า กรัมเท่านั้นนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า กรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเบคเป็น ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ในการจ่ายไฟให้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Mobeetel หก นั่นเองครับผม
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆได้รู้แล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะไปดูคลิปนะครับที่เพื่อนๆได้บินเอาไว้นะครับว่าจะสนุกจะเร้าใจยังไงแต่ผมบอกได้เลยครับว่าเสียมากๆนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับตัวนี้นะครับเหมาะเหมือนกันและใครที่อยากจะเฟี้ยวฟ้าวนะครับอยากจะบินเร็วบินจี๊ดนะครับผมตัวนี้รองรับนะครับยิ่งคุณเปลี่ยนเฟรมนะครับที่ให้มานะครับเป็นเฟรมคาร์บอนนะครับจะมีความแข็งความทนทานมากขึ้นนะครับนั่นหมายถึงคุณเริ่มเป็นโปรแล้วครับผมตัวนี้นะครับให้มาในกล่องนะครับผมดอกเดียวจบเลยนะครับผมอยากจะเล่นอยากจะมันตัวนี้ครับบินในบ้านนอกบ้านได้อย่างสบายนะครับผมเอาละครับมาถึงตอนนี้แล้วไปดูคลิปกันดีกว่าครับว่าเพื่อนๆบินไว้เป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับคงตัดสินใจได้ไม่ยากครับกับเจ้า Mobeetel หก นะครับผมตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่ยังไม่เคยนะครับผมอยากจะลองตัวนี้สามารถจัดได้เลยนะครับยังไงนะครับก็ฝากคลิปนี้เอาไว้นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับผมใครที่ชอบก็กดไลค์ใครมีคำถามก็คอมเมนต์กันมานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะครับให้กับช่อง FPVONLY ของเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับอะไรที่ใหม่ๆของใหม่ๆที่ออกมานะครับเราจะมารีวิวแบบนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกับวงการ FPV ไทยนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ